มาค่ะ โอ้โหยากนะเกมนี้ยากนะต้องใช้สมาธินะคะเอาไหมค่ะเอาไหม
โอ้ย
นิ่งๆนะคะอย่าให้ลูกไปไกล โอ้โหยายแปรมาแล้วหนึ่ง ยายเลี่ยนจะเข้าหรือเปล่าโอ้โหฉุยเฉียดฉุยเฉียดโอ้โหอย่าไปเข้าของเพื่อนนะ
ว้าว
ใจเย็นค่ะใจเย็น
อุ้
โอ้ยเดี๋ยวเว้ย
ย
โอ้
มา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 
ย
เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็น
โอ้
เฮ้ยเร็วค่ะเร็วเร็ว
ย
ยายแปรมาอีกแล้วไม่ถึง
อื ม
เดาะมาเดาะมาโอ้โหเอาใหม่ค่ะใจเย็น ใจเย็น เดาะยังไงก็ได้ให้เข้านะคะเอาใหม่นะคะ ตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งนะ
อื
โอ้
ม
เสียวเว้ยหนึ่งต่อหนึ่งนะคะใจเย็นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะ
โอ้ย
โอ้ย
เสียวเสียว
ก็สวยไปไกลแถวะ
ใจเย็นนะคะ มาค่ะยายแปร
โอ้ย
เขาเส ยายแปรแล้วยายแปรตามมาใจเย็นนะใจเย็น
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้โห สองต่อสอง มาเรื่อยๆค่ะ
โอ้ย
เสียดายจังยายแปรมาอุ
อื้
ยเสียดายค่ะ
ม
โอ้ย โอ้ยไปของยายแปรจังไดของเจ้าของยังบ่เข้าเลย
เจอลูกฟุกแล้วค่ะ โอ้ย
เข้าไอ้เนี่ยเข้าโอ้ย
โทษจะฟ้องยุพี่ ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
ใจเย็น
โอ้ย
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 ไปเข้าของเจ้าของพุ่นนะลูก
มาค่ะมาค่ะ
โอ้ย
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อื ม
โอ้ยสามลูกอะ ใครอยู่
โอ้ยยายแปรนิ่งมากเลยลูกนี้โอ้โห
โอ้ ย
เสียดาย
เจ้าบ่ต้องเพื่อแพ้ข่อยก็ได้
อย่ามาไก่ทางยายแปร
โอ้
มันติด
ย
เพิ่นใจเย็นใจเย็น
โอ้
ไปค่ะเอาใหม่
ย
เอาใหม่ยังมีเวลาอยู่ โอ้โหนิ่งนิ่งนิ่ง
โอ้
โอ้
ย
ย
อ้าลูกพก
มามามา ถ้ามันตกแล้วมัน
โอ้
เด้งโอเคอุ้ยเกือบมันเด้ง
ย
โอ้ยมันสิสวยไปฮอดไสเนาะ
มามามา
โอ้ยเข้าละ โอ้ยอย่าไปเข้าของลูกเพิ่น
มาค่ะมา
เข้าของแม่เนี่ยลูกเนี่ย
ใจเย็น
โอ้
โอ
ย
้
ทำไมมันไปแต่ทางนั้นแท้ เจ้าวนเวียนแต่กระป๋องข่อยอะละ
เอาไว้ใจเย็น
โอ้ย
ใจเย็นโอ้
พูดอ่ะ
โอ้ ยังมีเวลาอยู่ค่ะ เกียบเกียบมายายแป๊ะมาโอ้โห
โอ้ย
มามามา ใจเย็น
อ้าว
โอ
โอ้
ได้ได้ได้
เฮ้ย
เสียดายเสียดาย
ข่อยบ่เก่งเท่าเจ้าดอกเรียนเอ้ย
ค่ะใหม่สมาธิค่ะ
นั่น
มาเรื่อยๆค่ะ โอ้โห
อืม
หรือจะใช้วิธีจากนู้นมาเลยก็ได้นะคะถ้าคิดว่าแม่นนะคะโยนมาจากเออ
วน อุ้ยน่ากลัว
ฉันคิดว่าแม่นก็เฮ็ดตี้ล่ะ ฉันคิดว่าแม่นก็
โอ
เดี้ยวจอดรถ
โอ้ย
ใจเย็น
เฮ้ย
ทำไงก็ได้นะ แค่ทำไม้มาถ้าเด้งใส่ก็คือเข้าเหมือนเดิมนะคะกติกาเรานะโอเคเอาไหมถ้าคิดว่าแน่เด้งมาจากทางนู้นเลยแต่ว่าโอกาสจะยากมากนะคะถ้าเราใจเย็นๆค่อยๆมามันก็จะได้นะ โอ้โหเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ยังพอมีเวลานะคะ
โอ้ย
แปรตามให้ได้ยายแปร ใจเย็นๆนะคะ โอ้ยเกียบยายแปรมา
โอ้ย
เกือบคือกันเกียบเขาของยายเลียน
โอ้
โอ้
ย
โอ้ยายเลียนพุ่งตรงอย่างเดียว ใจเย็นนะ
อืม
โอ้โห
ยังหลงฝากเขียวอย่าก่อนนะ
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ปั๊บ
โอ้
ว่าแม่นคักแต่
ปั๊บ
ยายแปร
โอ้
โอ
ย้ ไล่คักวะ เจ้าคือเก่งแต่มาเรียน
เกียบเกียบมาค่ะมา ใจเย็น
ว้ายอย่าเป็นของเจ้า
เพื่อแพ้อีกแล้วเอาไหม
ของข่อยมันบ่แม่นเลยมาลงพุ่นเบิด
ใจเย็นใจเย็น
พูดอ่ะ
เราเป็นนักปิงปองเก่า
แม่นแล้วแล้วทิมเจียเนาะ
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ใจเย็นมา
โอ
โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่
้
ใจเย็นยายแปรมา
พูดอ่ะ
โอ้
ปั๊บ
โอ้ย ถ้าไกลๆยังว่าเขาอยู่ไกลปานนะมันสิเขาจังได้ มาใจเย็นใจเย็น ว้ายอย่ามันเขา
โอ้ยข่อยก็สิได้สองลูกเด้อเลียนกันบ่แม่นของเจ้าเขาก็สิบ่ได้พอสามดอก
ใจเย็นมายายแปรมา
นั่น
โอ้โอ้โหใจเย็นป้า
กะบ่ได้
ใจเย็นค่ะใจเย็นล้มแชมป์ให้ได้นะโอ้โหเกือบเด้งเขา ใจเย็นนะคะ
ว้า เขาเอาไป
มาแล้วเร็ว
อ้าว
เวลาแล้วแล้วยายแปร
คือดีแต่ว่าเรียน
เร็วยายแปรมา
เขามันไปโลดคอยบ่เก่งบัดนั้น
โอ
มันสิหมดเวลาก่อน
้
มาเร็วเร็วยายแปรมา ยายเลียนมาเร็วใกล้แล้วห้า
โอ้
สี่ สาม
วิ่งโอ้
สองหนึ่ง
โอ้ย โอ้ย บ่ต้องบอกหรอกนะคะ
ยายเลียนชนะค่ะ
คันต้องเรียนบ่ให้สองได้สองลูกคอยได้สองลูก
นี่
ไปเราไปลุ้นรางวัล
โอ้โอ้โอ้ สิทธิ์พี่ก็แน่นอนแท้กะรับเป็นทีมชาติโรงเรียนเนาะ ขนาดตีปั๊บ
ที่
ปั๊บเออ
แน่นอนค่ะ
เออ
คารวะอาจารย์หรือยัง
คารวะท่านอาจารย์ที่สอนสั่งลูกศิษย์มา
ครั้งที่หนึ่งมา
ไป ไปมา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 ฮะมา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 เล่นมา
มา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 
จังไดมันกะจังไดแล้วเอาเล่นเอาไม่แน่ไม่แน่
ได้ได้ได้บ่ได้บ่ บ่บ่ได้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 ห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาทค่ะ ยายแปรมีโอกาสครั้งเดียวเอาให้ได้นะคะ
แต่ว่าข่อยแพ้จังซี่ข่อยน่าสิได้อยู่ได้เรียน
มาเลยจ้า
อืมหอยได้เด้อ
ไม่ วับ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 พับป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 ับ
ได้ได้ได้
โอ้ มื้อนี้อาการยอมรับทั้งเรียนเลยว่าปิงปองอยู่โรงเรียนจะมือแม่นบ่ มือแม่นบ่เขาเฮ็ดอะไรเรียน มา
อีกหนึ่งรอบอาจจะได้
จอด
จอด
ฮ่าได้อีหลี
โอ้โห แตกแล้วค่ะ
ข่อยว่าแล้วคนแพ้มันมักเป็นไปเรียน
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจ้า
ไม่แน่ไม่แน่ไปไม่ไหวไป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 ครับ
ไป ได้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 
มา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 แบงค์พันมาทองเรียนมา
ได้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  มา
ราคาไงมา
มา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 
มาเรียนมาไม่แน่เรียนเรียน
มามามาบอ
ได้